กราบชาวทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องปุ๊บปั๊บ28 03นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคลิปเที่ยวนะครับนั่นคือผมจะตั้งชื่อรายการนี้ว่า ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บอย่างเที่ยว ปุ๊บปั๊บพาเที่ยวอั่งเปาพามา เอาแบบนี้ละกันนะ เนาะแล้วเราไปถึงที่นั่นเลยแล้วก็จะถ่ายอีกทีนะ ไปกัน ขอปิดคลิปแบบดีๆนะ ถึงแล้วถึงแล้ว เราก็จะเดินเข้าไปในธาราบีชเลย เดินไปเดินไปเรื่อยๆ ไหวไหมถ้าเดินอ่ะ ขี่รถไปง่ายกว่า เรารอเล่นนะมันรอออก แล้วก็มาถึงแล้ว นะ แล้วก็ ต้นไม้ตรงนู้น เพื่อ
ในรถไม่บึ้น
รถกอล์ฟ แล้วก็สะพาน
กบ ระวัง
กบ
แม่ฝนครับ ระวังกบนะครับ
กบ
กบยักษ์เหรอ ใจแอนครับ
ทุกคนครับคือมันเป็นทะเลเทียมนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าผมชอบนะ ไปกัน น้องตามผมมานะ ไม่ทรมานเท่ากินน้ำส้วมหรอก เดินแบบจมปลัก เอ้ยจะล้ม ทรายเต็มรองเท้าแป๊บเชียร์ก่อน <laughs> พ่อพามาที่ไหนเนี่ย
บน
อืม อืม
อะไร
ป๊าป๊าพามาที่ไหนหรือ
อ๋อก็ไม่รู้
ทะเลเทียมแน่เลย
ใช่
ว้า
ทรายเต็มเท้าพ่อมาแล้วนี่
แต่ปอเล่นน้ำไม่ได้เพราะปอไปฉีดวัคซีนมาแล้ว เสียใจ
นะ
เด้อ แม่
เราไม่ได้เอาชุดมาไม่ใช่เหรอ
เอามา
ก็มาอยู่เลย
อยู่ในรถ
เตรียมทั้งผ้าเช็ดตัว ทั้งเงิน
เฮ้ยสไลเดอร์น่าเล่น เฮ้
แล้วเขาจะมา อะไรล่ะ
เพราะประกันพูดก็มีแล้วพูดกำลังกันนี่ก็มีมันก็ไก่แล้ว
เอ้า หันมามองกล้องหน่อย มีอะไรหรือ เราไปพิชิตทะเลเทียมใกล้ๆกันเถอะ
ก้าวในการเดินลงไป
หอยคัน มีหอยด้วย หอยคัน
ไม่กล้าลงน้ำ น้ำมันดูลึกมาก
ใช่ มันลึกแต่ตรงนี้มันตื้น
เท้าก็เปียก
โอเค ปีคิ้วนะไปสั่งอาหารกัน อาหารมาสิบเลี้ยว จี้ ต้องถ่ายป๊าป๊าเป็นคนแรกเพราะว่าป๊าป๊าหล่อ
พ่อหล่อมาก
ต่อไปก็ถ่ายน้องต่อไปก็ถ่ายแมวฝน
อย่าไปโกหกพ่อ
แล้วต่อไปก็ถ่ายยะเปียก วีรบุรุษนะสุดท้ายของเรา
วางก่อนอากาศมันร้อน
นี่นะครับอาหารก็จะมีกุ้งเผา
กินเฟรนช์ฟรายก่อน
ไฟแล้วก็ซอสแล้วจากนั้นก็ต้มยำกุ้งแล้วก็
เรือ เรือยัง
ยำนะครับ
เหลือไอ้ กุ้ง
เขาจุดไฟเขาเลยเหรอ
ขออนุญาตกินข้าวกลับเลยน้องชาย
กุ้งชุบ ทำภูเขา
ภูเขา เดี๋ยวไปหาทรายมาช่วย โอเค นี่นะครับกำทรายมาเลย จากนั้นก็แบะ มาหาทรายเชื่อน้องผมนะ ได้ทรายมาแล้วโยน เดี๋ยวเราก็จะปัดทรายไปเลยนะครับไปไปไป ไป ปราสาททรายของเรา โหล ว้าว โอ้โหมีแต่ดินน้ำตาลน้ำตาลทั้งนั้น มา เปิดมาแค่นี้แหละน้องผม ดูน้องผมได้ใส่ ลวงฮะ ตอนนี้นะครับน้องของผมก็ถูกฝังมันที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือจูของน้องผมนะครับและอันนี้คือร่างกายนะครับไหนลองลุกสิ ลองลุกดิ
เจ
ก็ลุกได้นี่หว่า มาฟังต่อ
นั่นคือ
กดไลค์กับการแกล้งคลิปนี้นะครับ
แกล้งตัวเองต่อ
น้องผมชอบ สายหนุ่มๆผมอยากโดนบ้างอ่ะ อยากโดนบ้าง
นี่พี่เปามานอนข้างนี้
อะจริงดิ
ทำลายภูเขา
แม่ฝนเป็นคนฝัง
มายื่นขามา วันนี้ วันหยุดพักผ่อนเรามาเที่ยวที่ไหนกันนะลูก
ลำบาก หนุ่น
พา
ทาราบีช
ราบริส ทะเลอุดร YouTube หรือเฟซเนี่ย
โอ้โหไม่น่าภูเขาที่ทำมาตั้งนานไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โดนกบสมใจ
แต่ผม ไม่เหลือ
น้องผมทั้งชุด น้องผมกางเกงก็พอดี
อากาศกำลังแจ่มใสเลยแดด
ชืบ เอาทรายกบตัวเอง ผมอยากเป็นศพอะครับเห็นไหม ไหนอยากเป็นศพจะต้องลงทุนน่ะ ว่าแต่ทรายมันก็นุ่มเหมือนกันนะโอเคขอปิดไปก่อนเล่นทรายแป๊บ
เออมุมกล้องมืดมากฮะ ซิมบ้า ราชา ขี้ป้ายหน้า
ก็นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ตะกล้อง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
น้องผมไม่ค่อยห่วงกล้องเลยเดี๋ยวมันไม่ได้วิวอ่ะ นี่ มันตรงจังส
ถ้าใคริชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่วันหน้า
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
ช่องปุ๊บปั๊บ28 PVV 28บายบาย
แล้วก็ปุ๊บปั๊บสเปดอัปซู3นะครับ เราสงสัยมากเป็นสระน้ำแต่ไม่มีน้ำโอ้ เป็นแบบนี้ และตอนนี้ผมเล่นทรายอยู่นะครับอยู่ดีๆ ไอ้อันนี้มันหักลงมาแล้วผมตกใจ ผมไปฉีดวัคซีนเบอร์ผมไม่ได้เล่นน้ำ <laughs> ต้องเล่นแค่ทราย และก็ทราย และก็กิน และก็ทรายแล้วก็ลงเท้าไปแตะน้ำแล้วก็ลงลงไปแค่ขาแล้วจากนั้นก็เล่นทราย นะครับ ว่าฉีดวัคซีนครับเล่นน้ำไม่ได้ เสียดาย ไม่น่าฉีดวัคซีนเลย <laughs> แต่ต้องป้องกันนะ
ปิดคลิปแล้ว
ไปครับทุกคน